ญาดา หนู หนูนั่งทำอะไรคะ เล่นขี้ดิน แอะ แอะ เปื้อน
มันก็ในไงอะ
นั่งดีๆ เดี๋ยวหล่น อืม พี่ปูเป้นั่งอันนึง พี่ปูเป้นั่งอันนึง ที่ปูเป้เนี่ย ในตู้มันมีเนี่ย ปีโป้ อยากกินก็เปิดกินเลยนะ
นี่นี่ฟีโบ ต่อไปเอาต่อไป
อืม อืม พี่ปูเป้ ไม่ใช่พี่ พี่ปีโป้ <laughs> พี่ปูเป้ อืม พี่ปูเป้จอดรถไว้ ไหนพ่อออสไปไหน ไปหาพ่อออสเร็ว ไปไหม ไปไหมคะ ไปหาพ่อออสไหมคะ เนี่ยพ่อออสอยู่ทางนี้ ไปไหมคะ
ไป
ไปก็เดินค่ะ ไปไปเดิน พ่อออสไปดูไก่หรือเปล่า
นาง
นั่ง เราจะนั่งเหรอคะ
ยกยกขี้เข่าก่อน
ไหนไหนนั่งโต๊ะสีขาว โอ้นั่งโต๊ะสีขาวก่อน ระวังนั่งดีๆตกค่ะ อือหือ วันนี้สวัสดีหรือยังคะ สวัสดีค่ะ อืม
โอ๊ย
อุ้ย
ยัง
อย่าไปเล่น อุ้ยระวังงูออกมานั่นน่ะ หนู ระวังไอ้เนี่ยงูออกมานะ ว้าย ว้าย อุ้ย อุ้ย พี่ปูเป
ดูก่อน้
อืม ไหนปู ไหนปู ปูฟันอะไรเนาะ ปูฟันต้นไม้ ถางหญ้า
อันนี้ว่านะ
นู่นไปเอาในตู้ป่ะ เดี๋ยวแม่พาไปเอาป่ะ
ฟังดู
เดี๋ยวพาไปเอาในตู้ นู่นเดินเดินเดิน เดิน ไม่ต้องมองพี่ปูเป้ เดินค่ะ
เว้ย
อืม พี่ปูเป้ อืม อืม เอาสีม่วงค่ะบอก
ว่าแกให้มาแกให้
หนู หนูแกะได้ไม่ใช่บ่
ไอ้โกโก้
ไหน นู่นเก้าอี้อยู่นู่น
โกโก้ โกโก้
ระวังล้ม ระวังล้มค่ะ ระวังล้มนะคะ นั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวหล่น นั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวหล่น อ่า นั่งลง ดูรถด้วย รถบดกำลังทำงาน
แม่ไปแกให้
อ๋อ หนูแกะได้อยู่น่ะ หนูก็แกะได้อยู่
บลูเบบี้บลูเบบี้จ้า
อร่อยไหมคะ ยาดาอร่อยไหม ยาดาได้สีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วง อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อืม
ย